ฮังผึ้งโกนเมื่อวานนี่ก็คั้นแล้ว แล้วก็เป็นฮังมิ่มสองฮัง มาเมื่อวานนี่มาเบิ่ง พามาเบิ่งแม่ผึ้งหลวง เห็นบ่นี่ นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่มันสิตัวใหญ่กว่าปกติเด้ อันนี้เป็นเศษที่เฮาคั้นไปแล้วแหม นี่ นี่ เห็นบ่ แต่ว่าฮังมันอยู่ไสวะ รอบนี้มาหลายตัววะ ไอ้ปอบเพิ่นอยู่ถุงก็มีนะ บอกให้มันเอานะ เดี๋ยวนี้แกะออกให้มันเถอะเด้นี่ แนวคั้น เดี๋ยว กล้องลงอีกก่อน เห็นบ่ เด้ มาปอบ ก็จะมาเก็บเอาน้ำหวาน ไปเฮ็ดออกให้เอาดีๆ เถอะเด้ นี่เป็นเศษฮัง ฮังนี่น่ะสิให้ย่าไปปิ้งนี่ ฮังผึ้งโกนมันนั่น อีกอันหนึ่ง ตัวอ่อนมันฮังเต็มดีๆ เด้ อันนี้ฮังผึ้งโกน มันจะเป็นฮังมิ่มนี่ เดี๋ยวเทออกอีก เทให้มันเอาดีๆ ก่อนนะ ถ้วยก็เต็ม ถ้วยก็เต็ม อยากเห็นฮังมันเด้ มันอยู่ไสวะ คือเที่ยมันสิมาตัวแค่ตัวเดียวเด้ รอบนี้มาหลายตัว มันสิเป็นจั่งซี้แหละทุกเช้า สิมาหาเก็บเอาน้ำหวาน เดี๋ยวคั้นเสร็จแล้ว มันสิทับกันหลายโพดเดี๋ยว แต่บ่เห็นมิ่มว่ามื้อนี้เห็นแต่อันผึ้งโกน นี่เป็นผึ้งโกน ตัวนี้นี่สิเป็นผึ้งหลวงนี่ เห็นบ่ นี่ ผึ้งหลวงนี่แหละ นี่ตัวใหญ่ๆ เลย มื้อนี้บ่เห็นมิ่ม นี่ นี่ผึ้งหลวงมาหลายตัวนี่ ไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวออก เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อน นี่หาเก็บเอาน้ำหวานมาเฮาคั้น คั้นแล้วได้สองขวด ก็สบายแล้ว บ่ได้เฮ็ดนะ โอ้ เหนียว เหนียวน้ำมิ่ม น้ำมิ่มกับผึ้งโกนละคั้นผสมกัน นี่สิได้เอาผ้าไปซักนะ เฮ็ดให้เอาแบบง่ายๆ เด้นี่ บ่ได้ไปรื้อยาก รอบที่แล้ว นี่ฮังผึ้งหลวง เอ้ย ฮังผึ้งโกน โอ้ หมดกินแล้ว ไปเอาแบบเต็มที่เลยนี่ เขาสิเทให้ ไปเอามารวมกันอยู่หม่องเดียว นี่เห็นบ่ แม่ผึ้งหลวง ตัวใหญ่แบบนี้แหละ นี่มันจะเป็นผึ้งโกน ขนาดมิมตัวน้อยตอดเจ็บแล้วผึ้งโกนก็สิเจ็บไปอีกระดับหนึ่งนี่ แต่ว่าผึ้งหลวงนี่ สุดยอดเลย
กวนวะ
แต่บ่เคยถูกตอดจัง
อาจารย์ เรากวนวะ
เราเก็บไว้ให้กัน ให้เขาเอา
ว่างวะ
แต่ว่าผึ้งโกนน่ะบ่เห็นฮังมันเด้
โอ้คนละคน
มันมาเอาทุกปีแหละ แต่บ่เห็น เดี๋ยวเบียวเทมาให้มันฮังมันเอานี่ มันหลายถุง อันนี้โครงรถบูมถอดซ่อมรถ เอาไว้ข้างล่างก่อน ห่านเพื่อ อะไรอิหยังออกเบิด ไปเทให้มันเอาง่ายๆ นี่ ผมไปหาเบิ่งฮังมันอยู่ไส คือเทื่อมันมาตัวเดียว หลาย นี่ ในน้ำหวานมันยังอยู่เลยนี่ เวลาขัน ขันบ่เบิด ก็สิมาเอานำสิล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดไว้ให้มันเอาคักๆ ซะ เห็นบ่ ไปเอาน้ำหวานให้ โอ้ย หลายอยู่เด้เนี่ย เห็นบ่ เป็นน้ำหวานบ่ เดี๋ยวเอาไปซะ มันหายแล้ว เฮ็ดออก พากันออกได้บ่บัดนี้ ออกไปในหั่นเลย เดี๋ยวบ่โดนดอก มื้อหนึ่งก็เกลี้ยงแล้วนี่ เพราะมันขนกันไว้ มาเอาแล้วก็ตีกันตั๊ว ผึ้งโกนน่ะ ผึ้งโกนบ่ได้มาฮังเดียวเลย ประมาณสองฮัง เฮ้ย มันตีกันเรื่อยเลย ตีกัน บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนั้นสาม สองรุมหนึ่งเลย ดึงขากัน กัดขากัน เห็นบ่ นี่ เวลาถุงใส่มิ้ม เวลาเฮาไปขายนี่ เอาบ่เบิด โอ้ เสียดายเด้ เอามันเอาโลดเนาะ เดี๋ยวไปเอาฮังมาใส่ นี่ นี่ นี่ก็มี นี่ฮังก็กินได้อยู่นี่ แต่น้ำมิ้มมันก็มีนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
โอ้เดี๋ยวนี้เหรอ แม่งของยาก
นี่ เขาให้บอยพวกเตรียมไว้ให้อย่างดี
มันพูดถึงในต้องเบิ่งกัน
ทั้งมันยังกินได้อยู่ เดี๋ยวให้ย่าไปปิ้ง เดี๋ยวมาเอาให้เบิดก่อน
น้ำมันเคี่ยงกับมัน
ขาย
บ่แล้ว
แล้ว มันค่อยเฮ็ดไป
โอ้ นี่มันมีตัวเซ็นเซอร์อีกละ มองมัน ท่อไอเสียพร้อม แล้วก็
มาเอานี่ก็สิประมาณนี้แหละ อยู่บ้านซุมื้อ มื้อใดคั้นน้ำมิ้มมาโลด
เนี่ย
นี่บ่มีมิ้มเป็นผึ้งหลวงแทนนะ
เออ นี่
เลยเอาผ้าไปซักดูให้มัน เอามันหลายๆ ก่อน มันเก็บเอาก่อนนี่
เนี่ยเขียวๆ น่ะ มีหม้อน้ำพร้อมเนี่ย
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ
อันนี้ก็
ถ่ายสู่เบิ่งซื่อ ว่าผึ้งหลวงมามื้อนี้
แม่งยังหลายอย่างแม่งไง